สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ไขปรับปรุงแต่งให้กับรถคันนี้หน่อยนะครับ ซึ่งคันนี้ เขาเสริมแหนบมา แต่ว่าแหนบยาวไม่เท่ากัน แล้วก็ ข้างหน้าชิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราแก้ให้ใหม่ แล้วก็เราจะเสริมแหนบ 20 มิลเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้รับน้ำหนักได้อย่างที่เจ้าของรถต้องการนะครับ ให้ดูครับ เราก็จะเสริมแหนบเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็แก้ไขดัดแปลงแหนบให้ใหม่ให้มีช่วงเด้งให้มีช่วงยืดหยุ่นนะครับ
เอาเลยบ่
โดยการเสริมแหนบ2งอเข้าไปด้วย แล้วก็เสริมแหนบ 20 มิลเข้าไปด้วยนะฮะ คันนี้แหนบ2งอเขาไม่มีนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับนะถ้าเกิดว่ารถเราไปใช้งานหนักๆเนี่ยนะครับสำหรับแหนบ2งอของรถเดิมเนี่ยเขาไม่มีมา เราจำเป็นที่จะต้องเสริมนะครับ ถ้าเราไม่เสริมเนี่ย แหนบหูเรามีโอกาสหักได้นะครับ เพราะว่าแหนบตัวเนี้ยตัวที่2เนี่ย เวลารถเรารับน้ำหนักเยอะๆเข้าแหนบตัวแรกแหนบหูเราจะแอนลงมาเยอะรับน้ำหนักเยอะ ซึ่งไอ้ตัวที่2มันห่างกันเยอะเห็นไหมครับมีช่องห่างเยอะ แล้วเวลามันโดนแหนบตัวที่2ดัดมากๆเข้า ตัวนี้ก็จะโก่งโก่งมากๆเข้ารับไม่ไหวมันก็จะหัก เพราะว่าแหนบมันบางนะครับ เราใส่แหนบสองงอจะช่วยเสริมกำลังชุดบน เพื่อไม่ให้แหนบหูเราหักนะฮะ นี่ครับแล้วก็แหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้ คราวนี้เขาจะเปลี่ยน เต้าแหนบด้วยนะครับ ใช้เต้าแหนบที่มีสกี นะฮะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเต้าแหนบให้ใหม่เต้าแหนบที่มีสกีนะครับ โอเคเราติดตามชมนะฮะสำหรับ Vigo Champ คันนี้ Vigo Champ เป็นรถแคปนะครับ เดี๋ยวเราปรับปรุง แก้ไขให้ใหม่ คันนี้แหนบเขาก็ แหนบตัวล่างยาวไม่สุดนะครับ แหนบตัวล่างยาวไม่สุดตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วแหนบตัวที่2ต้องมารับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราทำให้ใหม่ สวยกว่านี้แน่นอน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Vigo Champ คันนี้เป็นรถแคปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราทำอะไรไปบ้างนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้เราเสริมแหนบ 20 มิลเข้าไปข้างละ 2 แผ่นนะครับ ใช้แหนบตามมือครับ แหนบ 20 มิลข้างละ 2 แผ่น นะฮะ แล้วก็ใช้แหนบ 2 งอเพิ่มเข้าไปข้างละ 1 แผ่นนะครับ แหนบชุดบนเราทำใหม่นะฮะ จัดเรียงนะครับ แหนบชุดบนจะมีประมาณ 4 มีขั้นกลาง 1 นะครับ ทำให้มีช่วงเด้งนะฮะ ขับรถเบาจะได้นิ่มนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราใช้สักพักนึงเนี่ยแหนบชุดบนอาจจะมีล้าลงมานิดหน่อย ก็จะเหลือช่วงเด้งประมาณ 1 นิ้วกว่าๆนะครับ แล้วเราก็ใส่เหล็กรัดแหนบเข้าไปด้วย แล้วเจ้าของรถก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเต้าแหนบใหม่ เป็นเต้าแหนบที่มีสกีนะฮะนี่ฮะแบบนี้ เอาไว้สำหรับ เผื่อไปถูถนนนะครับ ตัวน็อตสแลกเราจะได้ไม่ขาด นี่ประมาณนี้เลย ให้ดูฮะ เต้าแหนบที่มีสกีก็ดีนะครับ มีข้อดีนะครับ เวลาที่เราไปถูกลูกระนาดหรือว่าไปถูกับถนนเนี่ยนะครับ สกีจะเป็นตัวรองรับนะครับ มีไว้ก็ดีนะครับ นี่ฮะแหนบจะอยู่ทรงนี้นะครับมีช่วงห่างให้นะครับเวลาขับรถเบานิ่มแน่นอน เวลาบรรทุกหนัก ชุดแหนบชุดล่างก็สามารถที่จะรับน้ำหนักได้ตามที่เราต้องการนะครับ คันนี้เป็น รถแคปนะฮะ สำหรับ วีโก้แคป เดี๋ยวเรามาดูทรงแหนบด้านหน้ากันนะครับ เซตให้นิ่มแล้วก็แหนบก็จะ รับน้ำหนักได้ตามที่เราต้องการด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ แหนบที่กัดกันเสียงดังนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปก่อนหน้านี้แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่าแหนบของเขาเนี่ยนะฮะมีการที่เสริมมาแล้วแต่ว่ากัดกันเสียงดังมากแล้วก็แหนบไม่เป็นสัดเป็นส่วนนะครับเราจัดให้ใหม่นะฮะแหนบจะอยู่ทรงนี้ครับ ด้านหน้าเหลือช่วงเด้งประมาณ1นิ้วนะครับนับจากลูกยางไปนะ ลูกยางที่เราใส่เพื่อป้องกันไม่ให้แหนบกระทบกันเสียงดัง2เราเซตเพื่อให้มีช่วงนิ่มช่วงว่างเนี่ยนะครับทำให้รถเบานั้นแหนบชุดบนทำงานลงมานะครับก็ยังมีช่วงเด้งให้นะครับช่วงยืดหยุ่นให้นั่นหมายความว่าเวลาที่ขับรถเบานั้นแหนบชุดบนทำงานอย่างเดียวมันก็จะได้มีช่วงนิ่มให้ทั้งหน้าทั้งหลังนะเซตแบบนี้ รถเราจะขับนิ่มนะครับ นึกออกไหมฮะ นี่ฮะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วคันนี้ ตัวนี้ก็เป็นแป้นเต้าแหนบนะครับเวลาที่ไปถูกับพื้นนะฮะอย่างน้อยๆนะครับน็อตสาแรก มันจะไม่โดนกับพื้นนะครับ อย่างน้อยๆตัวของสกีนั้นก็ยังช่วยรองรับได้นะฮะ นี่ครับให้ดู โอเคคันนี้เราก็แก้ให้เสร็จเรียบร้อยละนะครับปรับแต่งให้ใหม่นะครับคันนี้ใส่แหนบ20 มิลข้างละ2แผ่นใส่แหนบ2งอข้างละ1แผ่นนะครับสำหรับตอนแรกเขาไม่มีแหนบ2งอมานะครับถามว่าทำไมถึงเราจะต้องใส่แหนบ2งอด้วยแหนบ2งอมีความจำเป็นไหมที่จะต้องใส่ เพื่อนๆลองนึกภาพตามผมนะครับแหนบ2งอคือชิ้นนี้นะครับ นี่ฮะมันเป็นแหนบกอด แหนบ2งอนะครับมันจะโค้งกอดแหนบหูของเรานะครับปกติแล้วถ้าเป็นของติดรถเรามาก็จะมีแค่แผ่นนี้นะครับทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่เสริมแหนบ2งอไปเวลารถเราไปบรรทุกงานหนักๆเนี่ยนะครับแหนบหูเราเนี่ยมันมีโอกาสขาดได้นะครับมันมีโอกาสหักได้มีโอกาสงอได้ หรือขาดก็ว่าได้เพราะว่าแหนบตัวนี้นะฮะมันก็จะไปดัดอยู่กับตรงนี้นะฮะทำให้แหนบตัวบนของเราเนี่ยบางครั้งถ้าเรารับน้ำหนักมาเยอะๆแล้วมันแอนเยอะๆเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้มันดัดโค้งอยู่ตลอดเวลานึกออกไหมครับมันจะทำให้แหนบหูเราอ่อน หรือแอน หรือหักได้หรืองอได้พูดง่ายๆดังนั้นใช้แหนบ2งอเพิ่มเข้าไป เพื่อนๆคนไหนที่เสริมแหนบเพื่อจะเอาไปบรรทุกน้ำหนักสัก2ตัน3ตันก็ควรใส่แหนบ2งอด้วยนะครับผมแนะนำนะควรจะต้องใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ถ้าจะเอาไปแบกสัก2ตันขึ้นไปแล้ว3ตันแล้วเนี่ยเพื่อความปลอดภัยนะครับหูแหนบหรือว่าแหนบหูเรามันขาดไม่ได้นะครับนะฮะถ้าขาดปุ๊บเนี่ยนะฮะถ้าเป็นข้างหลังขาดนะครับแหนบมันก็จะถูกดีดขึ้นไปสู่คัสซี นะครับแต่ถ้าข้างหน้านะครับ คุณลองนึกภาพตามผมถ้าข้างหน้าเนี่ยนะฮะถ้าแหนบหูเราขาดปุ๊บนั่นหมายความว่าถ้าเราไม่มีแหนบสองงอกอดไว้นะครับแหนบสองงอมันก็จะโค้งรัดเข้าไปกอดไว้เห็นไหมครับอย่างน้อยๆนะมันช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดแหนบหูเราหักหรือว่าแหนบหูเราขาดเนี่ยนะครับล้อเรามันจะไม่ถอยหลังง่ายนะครับมันก็ยังมีตัวนี้ช่วยรั้งไว้ตัวแหนบสองงอช่วยรั้งไว้แต่ถ้าเราไม่มีเลย นะครับถ้ามันเป็นของติดรถมันก็จะมีเหมือนกันนะเป็นงอหน้างอเดียวแต่งอหลังไม่มีนะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราไม่มีแหนบสองงอเนี่ยนะบางครั้งแหนบหูเราหักเนี่ยนะครับล้อเราจะโดนดีดถอยหลังทันทีนั่นหมายความว่ารถเราจะประคองรถยากมากนะครับดังนั้นแหนบสองงอเนี่ยควรที่จะต้องใส่ด้วยนะครับเห็นไหมครับ เพิ่มแหนบสองงอเข้าไปข้างละ1แผ่น20 มิลข้างละ2แผ่นแล้วก็เอาแหนบของเดิมของเขามาจัดส่งให้ใหม่นะครับก็รถก็จะเป็นทรง standard นะไม่ได้ย่ออะไรนะครับก็เน้นการบรรทุกคันนี้นะครับ จะให้ดูอีกรอบนึงนะครับสำหรับคันนี้นะ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะเดินทางมาไกล ที่มาทำรถกับเราขอบคุณมากๆนะครับตรงเตงใช้เป็นบูทเหล็กนะครับ ก็เป็นบูทเหล็กมาแล้วเสร็จรถให้มีช่วงเด้งช่วงนิ่มแบบนี้ก็ดีครับเวลาขับรถเบาจะได้นิ่มนะฮะ นี่ฮะ มีช่วงเด้งช่วงห่างให้นะครับรถเบานิ่มแน่นอนรถหนักก็รับน้ำหนักได้ตามที่เราต้องการนะฮะ โอเคให้เพื่อนๆดู เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับหรือว่าอยากจะแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องแหนบนะฮะแหนบกัดกันเสียงดังแหนบมีปัญหาบรรทุกไม่ได้น้ำหนักอย่างที่ท่านต้องการโทรมาปรึกษาเราได้ครับหรือไม่ก็ add ไลน์ในเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้เลยนะครับ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ฝากอู่ปริชาติเพลาลอยด้วยนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ